มื้อนี้สาวสายก็สิพามาเลาะห้างไอคอนสยามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มา มาเลาะมาชมมาเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อค่ะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อจ้า มาชมบรรยากาศที่ไอคอนสยามด้วยกันเด้อค่ะมื้อนี้สาวสายก็สิพาเลาะเช่นเก่าเช่นเคยเด้อค่ะพี่น้อง มาเลาะมาชมนำกันเลยค่ะ
你应该我了，你少是说的。
มื้อนี้สาวสายก็สิพาขึ้นไปชมวิวบรรยากาศ ชั้น ชั้นสามเนาะค่ะพี่น้อง มันจะมีแบบดาดฟ้าเนาะค่ะ นี่ก็คนหลายสมควรเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คนหลายสมควรเนาะค่ะ เที่ยวมาชมนำกันเลยค่ะ เดี๋ยวสาวสายก็สิพาเลาะชมบรรยากาศรอบๆห้างเนาะค่ะ ไปเบิ่งชั้นสองกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้สาวสายก็พาขึ้นมาชั้นสองเนาะค่ะ เพื่อจะอ่าขึ้นไปชมวิวชั้นสามเนาะค่ะ มันจะมีดาดฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง มองลงไปก็จะเห็นอ่า จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ ไป ไปกันเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นสาวสายก็พาขึ้นมาเลาะชั้นสองเนาะค่ะพี่น้อง ว้าว บรรยากาศชั้นสองเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นขึ้นมาข้างบนเนาะค่ะชั้นสองเนาะค่ะพี่น้อง อ่า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศชั้นสองเนาะค่ะเนาะของไอคอนสยามเด้อค่ะ เบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะ คนหลายแรงพี่น้อง พูดโซนน่ะคนหลายเนาะค่ะ เพิ่นสิตกแต่งอย่างสวยงามเลยค่ะ อันนี้จะให้เบิ่งเนาะค่ะ ตกแต่งอย่างสวยงามเนาะค่ะ อ่า บันไดตัวนี้ก็สิขึ้นไปชั้นสามเนาะค่ะพี่น้อง บันไดตัวนี้ก็สิขึ้นไปชั้นสามเนาะค่ะ ขึ้นไปชั้นสามเนาะสาวสายก็สิพาเลาะขึ้นไปชั้นสามไปชมบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ชั้นสามก็จะมา มามุมนี้เนาะค่ะเนาะ สาวสายก็จะพามาเลาะมุมนี้เนาะค่ะ โอ้ หลอดไฟเพิ่นสวยงามเลยค่ะ ตกแต่งสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสายก็เลิกงานไวเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ซื้อ อ่า มื้อนี้สาวสายเลิกงานไวก็พามาเลาะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มาเลาะชมบรรยากาศห้างไอคอนสยามคือเก่าเนาะค่ะ
มาสวยเลย
พี่น้องต่างชาติหลายคัก ห้างไอคอนสยามเนี่ยส่วนหลายคนไทยสิบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่พี่น้องชาวต่างชาติเราเนาะเพิ่นจะมาเที่ยวมาชมเนาะค่ะ มันจะมีแบบอ่าที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นมุม จะเป็นมุมใจกลางของอ่าห้างเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จะเป็นมุมใจกลางเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวสายสิให้เบิ่งข้างเทิงเนาะค่ะ มันก็จะเป็นมุมลงมาในนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือมุม มุมตรงกลางเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือมุมตรงกลางเนาะ คนเข้ามาก็สิถ่าย สิถ่ายมุมกลางเนาะค่ะ เพราะว่ามันสิมองขึ้นไปมันสิเห็นทุกชั้นเลยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามุมนี้มันสิเห็นทุกชั้นเนาะ เราสิมองขึ้นไปเราสิเห็นทุกชั้นเลยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นทุกชั้นเลยเนาะค่ะ อ้าว นี่ก็ลงมาข้างล่างแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้สาวสายก็สิพาขึ้น ขึ้นไปชั้นสามเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นไป อ่า ขึ้นไปตรงที่ อ่า มี อ่า อิหยังวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไป ไปกันเลยสาวสายสิพาเลาะขึ้นชั้น ชั้นสามเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้เลาะ อ่า อยู่ชั้นสองเนาะค่ะ นี่เราก็จะพาขึ้นบันไดเลื่อนเนาะค่ะเนาะ มาขึ้นบันไดเลื่อนมุมนี้เนาะค่ะพี่น้อง ไปมุมใดก็สวยงามพี่น้อง เบิ่งเพิ่นตกแต่งสวยงามเนาะค่ะเนาะ มามุมนี้ก็สวยเนาะค่ะ มุมนี้ก็สวยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สาวสายก็สิพาขึ้นชั้นสามเนาะค่ะ ไปชมบรรยากาศอยู่ข้างบนเนาะค่ะ ชมบรรยากาศดาดฟ้าเนาะค่ะเนาะ สวยงามเลยค่ะพี่น้อง ว้าว แล้วก็คือจะขึ้นมาชั้นสามแหละเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือขึ้นมาฮอดชั้นสามแล้วเนาะค่ะ เพิ่นจะมีหม้องนั่งเนาะค่ะ หม้องนั่งเล่นของ อ่า นักท่องเที่ยวของเราเนาะค่ะ เพิ่นมาท่องเที่ยวเพิ่นก็จะมีหม้องนั่งเล่นเซาเมื่อยเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวสาวสายสิพาไปขึ้นไปดาดฟ้าชมบรรยากาศชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอด อ่า ขึ้นมาชั้นสามแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งมุมบรรยากาศเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามา เข้ามาหม้องนี้ก็สิเป็นหม้องขายโทรศัพท์เนาะค่ะพี่น้อง ขายโทรศัพท์ มีทุกอย่างเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นศูนย์โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะศูนย์ iPhone เนาะค่ะ อันนี้คือจะเป็นศูนย์ iPhone เนาะค่ะ แล้วก็ออกไปหากะสิ ออกไปหาก็จะเป็นชมวิวเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะบรรยากาศมันสิกระจกบังนี่เนาะค่ะเนาะออกไปเบิ่งกันเลยจ้า อ่า ออกมาเบิ่งกันเลยจ้า เอาแว่นเขาก็ถืออีหยัง บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศชั้นสามเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งวิวนำกันสวยๆงามๆเลยค่ะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะ ด้านนั้นก็จะเป็นตึกสูงๆเนาะค่ะพี่น้องอยาก สาวๆก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ ข้างในก็ข้างในเพิ่นก็จะขายอาหารเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ข้างในเพิ่นก็จะขายอาหารเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นก็สิจัดสวยมือก็สิสั่นๆแหน่เนาะค่ะพี่น้อง สวยงามแรงพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศที่ไอคอนสยามเด้อค่ะ จะมีเสียงเพลงนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ มีเสียงเพลงก็สิบ่ผิดลิขสิทธิ์เพิ่นบ่เนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอให้โฆษณาเข้าไวๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้ผ่านเร็วๆเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆเนาะค่ะ โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนประเทศนอกเลยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวๆก็สิพาไปเบิ่งมุมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะ อ้าว อันนี้ก็คือมุมห้างเนาะค่ะ อันนี้ก็คือมุมุมของห้างไอคอนสยามเนาะค่ะพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็ช่วงค่ำๆเนาะค่ะ ค่ำๆแลงๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงประมาณ เกือบทุ่มเนาะค่ะพี่น้อง ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศอันนี้ก็คือกระจกเนาะค่ะเพิ่น อันนี้เพิ่นก็จะเอากระจกกั้นเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือวิวชั้นสามเด้อค่ะพี่น้องชั้นสามชั้นสี่นี่แหละค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมวิวสวยๆงามๆนำสาวสายเนาะค่ะสาวสายก็มีเวลามีโอกาสได้พาพี่น้องมาเลาะ มาเลาะชมบรรยากาศเอามาฝากมาต้อนพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะวิวสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ อ้าวเรามามุมนี้ก็มาชมบรรยากาศล่องเรือเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ ล่องเรือเนาะค่ะ อ่า ช่วงนี้ก็เรือแล่นเนาะค่ะเนาะ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ อีก ห้า นาที ไอคอนสยามมีความภูมิใจที่จะนำเสนอ The Iconic Multimedia Water Features การแสดงระบำสายน้ำที่มีความยาวกว่า สี่ร้อย เมตร
อันนี้คือวิวบรรยากาศชั้นบนเนาะค่ะเนาะ
ผสมผสานแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ตระการตา ณ ลานริเวอร์พาร์ค
สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
ชั้นกลาง ขอบคุณค่ะ Dear valued customers, in five minutes, Icon Siam proudly presents the iconic multimedia water features,
บรร ยากาศค่ำคืนเนาะค่ะช่วง
the magnificent multimedia fountain dance
ค่ำๆเนาะค่ะ มัน สิ บรรยากาศก็สิ
with a performance of lights,
สวยงามเนาะค่ะพี่น้อง
sounds, and a gigantic water screen projector
มาชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะมาชมบรรยากาศสวยๆนำกันเนาะค่ะพี่
that stretches more than four hundred meters. The biggest and the most amazing fountain in Southeast Asia will be unveiled at the River Park on the ground floor.
น้อง บรรยากาศยามช่วงแลงๆเนาะค่ะ ล่อง เรือสวยเลยค่ะ
Thank you.
ท้องฟ้าฝนสิตกเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเนาะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะ ถ้าได้มาก็มาเที่ยวมาชมเด้อค่ะ ที่ไอคอนสยามของเราเนาะค่ะ ท้องฟ้าก็ฝนสิตกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาเที่ยวมาชมนำกันเด้อค่ะ ก็สาวสายก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีเด้อจ้า พี่น้องป้องปายเบิดซุผู้ซุคนเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งให้ชมบรรยากาศสวยๆแหละเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า